สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน ป้าพาเข้าป่าไปหาเก็บเห็ดจ้า อันนี้เห็ดน้ำแป้ง แต่ว่ามันกินบ่ได้จ้ะ มันหืนก็เลยเอาถิ้ม ไปจ้า พาเข้าป่า เข้าไปหาเก็บเห็ดจ้า โคกก็รกรกจ้า แต่ว่าก็มักไปมักมา มักเก็บเห็ดจ้า หาเก็บเห็ดอีกแล้วเรา จ้า ยุงก็หลายจ้า กัด ไปจ้าเพื่อนเพื่อนหาเลาะเก็บเห็ดกันจ้า นี่คือน้ำหนาวเด้อจ้าเด้อ เบิ่งป่าเพิ่น ข้างล่างก็บ่รกปานใดจ้า ต้นไม้ แต่ว่าต้นไม้หลายหลายจ้า ต้นไม้แบบทึบเลยจ้า อากาศก็ดีดีจ้า จ้า ไปย่างพาไปเก็บเห็ด พาย่างเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นเห็ด อั่น ผึ้งจ้า เห็ดผึ้งข้าวเด้อเพื่อนเพื่อนนี่ สองดอกอยู่นำกันงามงามจ้า ออกเป็นหมู่จ้าเห็ด ใส่กะตาจ้า นั่นดอกดำดำก็เป็นเห็ดข้าวผึ้งข้าวก่ำจ้า สารพัดเห็ด อันนี้ก็สิเป็นพวกเห็ดระโงกจ้า เก็บออกมาทางนอก มาพักผ่อนก่อนจั่งสิพากันเข้าไปเก็บใหม่จ้าเพื่อนเพื่อน แต่ว่านี่ก็เห็ดเนี่ยซุแนวนี่ที่หนูได้จ้า เห็ดซุแนว แต่สะออนคือหยังจ้า อันนี้ก็เห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้งนกยูง โอ้ย ดอกเท่าหน้านี่จ้า หลายคักจ้าเพื่อนเพื่อน จ้า นี่เห็ดระโงก สะออนคัก ระโงกเหลือง ระโงกขาวจ้า จ้า หลายหลาย จ้า มาเก็บเห็ดนำกันจ้า